ทุกคนคะ หลังจากที่โมสออกมาจากงาน Dior ทุกคนก็เชียร์ให้โมสกลับไปทำงาน SA อีก แต่โมสบอกเลยค่ะว่า สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Catzilla Most นะคะ วันนี้เนี่ยโมสก็จะมาอัปเดตชีวิตเกี่ยวกับการทำงานของโมสหลังจากที่โมสออกมาจากงาน SA Brand Name นะคะ ซึ่งก็เหมือนที่โมสแจ้งไปในต้นคลิปเลยค่ะ ว่าอันนี้เป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งของโมสเลยค่ะ เกี่ยวกับการทำงาน เนื่องจากว่าหลังจากที่โมสออกจากงาน SA นะคะ ก็ยังได้รับข้อความได้รับ DM นะคะ ทักเข้ามาเรื่อยๆว่าเมื่อไหร่จะกลับไปทำงานนะ อยากจะกลับมาเป็นลูกค้าอีกอะไรแบบนี้นะคะโมสก็เลยคิดว่าเราออกมาบอกให้กับแฟนๆของเราดีกว่าว่าตอนนี้อัปเดตการชีวิตเราเป็นยังไง และในเรื่องของงาน SA เนี่ยโมสก็ต้องบอกว่าตัวโมสเองค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะกลับไปทำงานนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะยังไม่ได้กลับไปเป็น SA แบบนานเลยหนึ่งเลยคือเหตุผลเนี่ยโมสต้องดูแลลูกค่ะ เนื่องจากว่าน้องมิล่าตอนนี้อายุ 7 ขวบแล้วใช่ไหมคะ น้องก็จะต้องการการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ น้องจะอยู่ในช่วงที่ต้องสร้างความสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ก็เลยไม่อยากจะทิ้งโอกาสนี้ไป มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในชีวิตของเขาแล้วก็ของเราด้วย ก็เลยเลือกที่จะอยู่กับลูกใช้เวลากับลูกให้มากขึ้น แล้วนอกจากนั้นค่ะโมสก็มีงานในฝั่งออนไลน์อีกที่หลายคนก็รู้ว่ามีทั้งงานสอนนะคะงานวิทยากรเกี่ยวกับการขายนะคะเกี่ยวกับการนำประสบการณ์ SA ของโมสเนี่ยมาต่อยอดแล้วก็มาสร้างประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่อยากเป็น SA เหมือนโมสหรือว่าใครที่เป็นนักขายอยู่แล้วอยากจะขายให้เก่งขึ้นอยากเป็น top sales อะไรเงี้ยโมสก็เอามาแชร์ในส่วนนั้น แล้วตอนนี้มันเริ่มมีคนเรียนเยอะขึ้นนะคะแล้วก็มีองค์กรใหญ่ๆติดต่อมาให้เป็นวิทยากรเยอะขึ้นงานมันก็เลยแน่น ทีเนี้ยพอ schedule มันแพ็คมากๆอ่ะมันทำให้ถ้าโมสกลับไปทำงาน SA โมสก็ต้องทิ้งตรงนี้ทั้งหมดเลย แต่ทีเนี้ยงานในฝั่งเนี้ยทั้งงานสอนงานออนไลน์งานช่องที่คุยกับทุกคนนะคะสปอนเซอร์อะไรเงี้ยมันเริ่มเข้าที่แล้วโมสก็เลยจะโยกมาทำเป็นส่วนนี้เต็มตัวเลย เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มมีทีมงานขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะมีผู้ช่วยมี editor ก็เลยรู้สึกว่าเราทิ้งไม่ได้เนาะมันเป็นเหมือนมีสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากกลับไปทำงาน SA เนี่ยโมสก็บอกได้เลยว่าเหตุผลเดียวเลยนะที่โมสจะกลับไปก็คือ passion ค่ะ passion 100% เท่านั้นโมสจะไม่ได้ทำเพื่อว่ามันเหมือนเป็นผลตอบแทนเหมือนที่ผ่านมาเงี้ยที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าโมสรักงานนี้จริงๆนะคะแล้วโมสก็รู้สึกว่าเราก็ทำเพื่อ passion ด้วยแล้วก็ทำเพื่อเงินด้วยเพราะว่าสิ้นเดือนเราก็อยากได้เงินอยากได้ค่าตอบแทนแต่การที่เราจะกลับไปทำอีกครั้งนึงอ่ะเงินมันจะเป็นแค่กำไรหรือส่วนเสริมที่เราจะได้แต่สิ่งที่โมสอยากจะกลับไปด้วยความรู้สึกจริงๆคือ passion อยากจะกลับไปทำไปดูลูกค้าไปเจอเพื่อนๆในช็อปอีกอะไรเงี้ยมันต้องเป็น feel นั้นจะไม่ใช่ feel ที่ทำเพื่อเงินอีกแล้วก็เลยทำให้ตอนนี้งานที่โมสทุ่มเทให้มากที่สุดค่ะก็จะเป็นงานในฝั่งออนไลน์แล้วก็ฝั่ง influ มากกว่าเนื่องจากว่า มันส่งผลในวงกว้างนะคะ แล้วโมสก็สามารถใช้ประสบการณ์ของโมสเนี่ยไปต่อยอดให้กับคนอื่นได้ แล้วมันก็เกิดประโยชน์แบบที่มันกว้างมากยิ่งขึ้นน่ะ ที่สำคัญคือโมสสามารถถ่ายทอดข้อมูลให้ได้แบบเต็มที่จริงๆ ต้องบอกว่าถ้าแฟนๆสังเกตนะคะ ช่วงที่โมสทำคลิปก่อนหน้านี้เวลาที่โมสเป็น SA โมสก็จะระวังมากๆ เพราะว่าก่อนที่จะพูดอะไรก่อนที่จะแชร์อะไรเนี่ย หลายคนก็ไม่ได้มองว่าโมสเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์เป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ หลายคนก็มองว่าโมสเนี่ยเป็นตัวแทนในฐานะของแบรนด์นั้นๆทำให้การจะแชร์เรื่องอะไรเนี่ยก็ต้องระวังเป็นพิเศษ แต่ว่าพอออกมาทำเป็นของตัวเองทั้งหมดแล้วเนี่ยค่ะโมสสามารถแชร์ได้อย่างเต็มที่ อันไหนที่ดีโมสสามารถอวยได้แบบโอ้โหสุดจิตสุดใจนะคะ แล้วก็อันไหนที่โมสอยากจะแชร์ข้อมูลเพิ่มเติมโมสก็แชร์ได้โดยที่ไม่ต้องระมัดระวัง แชร์ได้จากแบบใจจริง แชร์ได้จากสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะบอกเราอยากจะพูดจริงๆเนี่ยทำให้รู้สึกว่าอันเนี้ยเราอยากทำอันเนี้ยต่อไป ตอนนี้ค่ะก็เลยทำให้โมสเริ่มจะปรับตัวนะคะจากการเป็น SA Brand Name นะคะเข้าสู่ชีวิตคุณแม่ชีวิต Influ ได้แบบ 100% แล้วค่ะทุกคน และอีกเรื่องที่เปลี่ยนไปมากๆเลยนะคะจากตอนที่โมสเป็น SA นะคะแล้วก็ย้ายมาเป็น Influ แบบ Influ เดี่ยวๆไม่ได้มีข้อมูล Insider เนี่ยก็คือในเรื่องของข้อมูลค่ะเพราะว่าตอนที่โมสทำ SA เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลที่เป็น Insight ใช่ไหมเราก็จะรู้อยู่แล้วก็สามารถเอามาแชร์ได้เลยไม่ต้องอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเยอะแต่ตอนนี้พอมาเป็น Influ เต็มตัวเนี่ยข้อมูลเนี่ยก็ต้องเตรียมเองนะคะบางทีเนี่ยถึงกับต้องซื้อของมาใช้มาลองเองแล้วก็เพื่อจะได้บอกทุกคนได้ว่าอันนี้มันดีจริงนะหรือว่าเนี้ยรอไปก่อนยังไม่คุ้มก็ใช้เป็นวิธีการนี้ไป เพราะว่าโมสเชื่อมั่นว่าการรีวิวของโมสเนี่ยมันจะต้องเป็นการรีวิวที่ตอบโจทย์ทั้งตัวโมสเองแล้วก็ตอบโจทย์คนดูได้อย่างมากที่สุดด้วยค่ะและอย่างตัวโมสเองเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าโมสแบบชอบแฟชั่นชอบอะไรเงี้ยโมสก็จะคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆตอนที่เราเป็น SA เนี่ยต้องกระซิบว่ามันมีส่วนลดเอ่ยมันมีอะไรเอ่ยอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ก่อนคนอื่นหรือว่าส่วนลดอย่างเงี้ยมันมีส่วนลดพนักงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมโมสก็จะใช้ได้เวลาที่อยากซื้อกระเป๋าอะไรมารีวิวอยากจะใช้กระเป๋าอะไรแล้วก็สามารถใช้สิทธิพนักงานแล้วก็ซื้อได้เลยแต่ทีเนี้ยพอเราไม่ได้ใช้สิทธิพนักงานแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้มีเงินเข้ากระเป๋าทุกสิ้นเดือนเหมือนตอนที่ทำงานอยู่ด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้แบบต้องดูให้ละเอียดขึ้นไปอีกทีเนี้ยทำให้เวลาจะซื้อของอะไรทีเนี่ยมันก็ต้องดูให้มันละเอียดถี่ถ้วนให้มั่นใจว่าของที่เราจะซื้อกระเป๋าที่เราจะซื้อเสื้อผ้าที่เราจะซื้อเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าเราซื้อมาแล้วเราใส่ได้ตลอดเราสามารถเอามาหมุนเวียนใส่ได้เอามา adapt กับนู่นกับนี่ได้อะไรเงี้ยอย่างกระเป๋ามดก็จะดูเลยว่าเฮ้ยมันใช้เป็น everyday look ได้ไหมมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เราหรือเปล่ามันซื้อมาแล้วเราถือได้เกิน10ปีไหมอันนี้คือสิ่งที่มดจะดูแบบถี่ถ้วนเลย และที่สำคัญค่ะ คุณภาพอ่ะมันดีพอที่จะทำให้เราควักเงินซื้อได้จริงๆหรือเปล่า อันนี้พูดถึงแบบหลาย ๆ เรื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ เสื้อผ้ารวมไปถึงกระเป๋าด้วย เพราะว่าตัวโมสเองเนี่ยแน่นอนอย่างที่โมสบอกไปว่าโมสรับบทบาทเป็นอินฟลูเอนเซอร์เต็มตัวแล้ว ตอนนี้ทำให้เราก็ต้องอัปเดตแฟชั่นอยู่ตลอดเวลา คอยปรับเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวของเราเพื่อจะได้ให้คนที่ติดตามเราเนี่ยเขาเอาไปแชร์ไปทำตามได้ด้วย แล้วยิ่งเวลาที่ต้องนัดคุยกับลูกค้านะคะ หรือว่าคุยกับสปอนเซอร์หรือว่าต้องไปสอนเป็นคุณครูอย่างเงี้ย เราก็ต้องเลือกของที่เรามั่นใจว่าเราถือไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราดูดีมากยิ่งขึ้นโมสก็เลยเลือกแต่ของที่มันคุ้มค่าจริงๆ แล้วต้องเป็นของที่มันดีที่สุดเท่านั้นค่ะ และด้วยความที่ 1 ตัวโมสเองเนี่ยมีความรู้เรื่องกระเป๋าอยู่แล้วพอสมควรนะคะ แล้วก็ตอนที่เป็น SA เนี่ยเราก็ได้เจอกับลูกค้าหลาย ๆ แบบนะคะ ก็จะเจอว่าลูกค้าที่เขาเป็นระดับแบบสูงๆ VIP ใหญ่ ๆ เลยเนี่ยเขาจะชอบซื้อกระเป๋าที่มันเป็นหนัง Exotic Leather กันเราก็เลยจับ trick ตรงนี้ได้ว่า เอ๊ะ หรือว่าอันเนี้ยมันคือเหมือนแบบสิ่งที่จะ represent อะไรบางอย่างนะ มันน่าจะมีนัยยะอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้คนที่เขาแบบอยู่ในระดับสูงๆ ลูกค้า VIP ระดับแบบ top ๆอย่างเงี้ยเขาถึงเลือกใช้กระเป๋าที่มันเป็น exotic leather กัน ก็เลยมานั่งคิดดูว่าเราก็น่าจะต้องมีไว้สักใบหนึ่งนะ แล้วตัวโมสเองเนี่ยก็มีสิ่งที่คิดไว้ในหัวเลยว่าอยากได้กระเป๋าที่มันเป็น exotic leather แบบนี้ แล้วก็ต้องเป็นแบรนด์ไทยเท่านั้น และยิ่งช่วงนี้ค่ะโมสก็กลับมาที่เมืองไทยพอดีใช่ไหมคะโมสก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะเรามาดูกระเป๋าที่เป็นแบรนด์ไทยเป็น exotic leather ดีกว่า โดยที่โจทย์ที่โมสตั้งเอาไว้ค่ะ ต้องเป็นกระเป๋าที่มีความดูดีดูแพงนะคะ แล้วโมสมีงบในใจโมสก็ดูของหลาย ๆ ที่ค่ะ ดูทั้งสีไซส์ขนาดนะคะ ราคาต่างๆ ก็ยังไม่ถูกใจจนมาจบที่กระเป๋าจูปิเตอร์ค่ะ น้องจูปิเตอร์นะคะก็คืออยู่ในถุงใบนี้เลยค่ะ เป็นจูปิเตอร์จากแบรนด์suvimol ค่ะ เดี๋ยวโมสจะมาเปิดให้ดูว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้โมสเลือกกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าคู่ใจในครั้งนี้ค่ะ ด้วยความที่ช่วงนี้โมสอินกับของที่เป็นแบบ quiet luxury มากนะคะ ก็เลยตั้งโจทย์ในใจว่าอยากได้กระเป๋าสักใบหนึ่งที่มันไม่ตะโกนแบบว่าตัวแบรนด์โลโก้ใหญ่ๆอะไรเงี้ยขอแบบแบรนด์เล็กๆ แต่ว่าเลือกเป็นวัสดุที่มันดูแพง วัสดุที่มันเป็น luxury ก็เลยตีโจทย์กับตัวเองในหัวแล้วก็เคาะออกมาว่าเราอยากได้กระเป๋าที่เป็น exotic leather เพราะว่าต่อให้มันไม่มีแบรนด์อะไรเลย ก็รู้ว่านี่คือของแพง อันนี้คือ1โจทย์ที่ตีได้นะคะ2คือเขาไม่ได้มีแบบว่าแบรนด์อะไรยิ่งใหญ่อลังการอะไรเงี้ยก็คือตรงโจทย์ที่โมสเลือกไปไซส์ก็กำลังดีใส่ของได้พอดีนะคะ เพียงพอต่อ1วันแล้วก็จุมากๆ แล้วเวลาเปิดปิดเนี่ยก็คือใช้งานง่ายนะคะ แค่บิด อันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เขาออกมาโมสเจอมาแล้วก็คือถูกใจสุดๆนะคะ ช่องข้างในนะคะก็คือจะกว้างมากนะคะ ใส่ของได้แบบ จุกๆนะคะ เดินทางเนี่ยเวลาใช้งานที่เมืองไทยโมสใช้มาได้เป็นเดือนแล้วค่ะ เดือนกว่าแล้วสำหรับใบนี้ถือไปไหนมาไหนทุกคนก็จะทักนะคะไซส์ก็ดีใส่ของได้ครบ เรียกได้ว่าดูแพงแบบไม่ต้องเอ่ยปากเลยค่ะ แค่เห็นกระเป๋าเนี่ยก็ว้าวแล้ว แล้วยิ่งอันเนี้ยมันใช้งานได้จริง อันเนี้ยคือข้อที่ตอบโจทย์โมสที่สุดคือมันใช้งานได้จริงค่ะทุกคนเพราะว่าตัวกระเป๋าค่ะน้ำหนักเบามาก มันก็เลยทำให้เราใส่ของลงไปเพิ่มได้อีก แล้วเขาก็มากับสายสะพายนะคะ ตัวสายสะพายเนี่ยก็จะเป็นสายที่ทำออกมาเป็นหนัง Exotic Leather เช่นเดียวกัน อย่างตัวเนี้ยโมสจะเลือกเป็นหนังที่เป็น Python มานะคะ ตัว Python เนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นตรงที่หนังมันเหมือนแบบมีความลวดลาย มีความแบบ texture ของมันอะจะไม่ใช่หนังเรียบๆมันก็จะมีความเกร็ดความอะไรอย่างเงี้ยดูหรูหราเข้าไปอีกนะคะ แล้วยิ่งโมสเลือกเป็นสี metallic แบบเนี้ยมันก็จะยิ่งเล่นแสง เวลาแบบแสงตกกระทบออกงานกลางคืนเนี่ยมันจะดูวิ่งวับวิ่งวับคือแบบเห็นมาตั้งแต่100 เมตร ก็รู้เลยว่าใบเนี้ยคือสุดปังก็เลยเลือกใบนี้มาเลือกเป็นสีนี้มาด้วย ซึ่งอีกหนึ่งข้อที่โมสรู้สึกว่าจูปิเตอร์เนี่ยเขาสามารถตอบโจทย์การใช้งานของโมสได้จริงๆค่ะ ก็คือเขาทำออกมาหลากหลายแบบ ตอนแรกที่โมสบอกไปว่าโมสได้กระเป๋าที่ใช้งานได้จริง เพราะฉะนั้นใบจะต้องใหญ่เพียงพอต่อการใช้งาน1วันเขามีทั้งไซส์ที่เป็นไซส์มินิแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไซส์ใหญ่กว่านี้ด้วย แต่สำหรับ everyday bag เนี่ยโมสว่าไซส์เนี้ยโอเคแล้ว แล้วเจ้าตัวจูปิเตอร์นะคะจากแบรนด์ suvimol ค่ะเขาก็ทำออกมาในรูปแบบที่แบบตอบโจทย์แล้วก็ใส่ใจลูกค้าจริงๆ เพราะว่าทำออกมาทั้งลวดลายที่มันเป็นแบบ basic นะคะแล้วก็เป็น limited color ด้วย อย่างตัวเนี้ยที่โมสเลือกมาเนี่ยมันจะเป็น limited color ค่ะทุกคน แต่สี basic เนี่ยก็จะมีทั้งสีดำสีลายงูนะคะ แล้วก็มีสีที่เป็นแบบเขา custom ขึ้นมา ทุกคนสามารถไปดูที่ช็อปได้เลยนะ อันนี้โมสก็ไปเลือกมาจากช็อปเหมือนกัน ต้องบอกว่ามันต้องลองถือค่ะ บางใบเนี่ยวางไว้เนี่ยมันดูเฉยๆ แต่พอเราลองถือขึ้นมาเนี่ยมันแบบโอ้โห นี่เกิดมาเพื่อฉันเลย มันเป็น feel นี้ค่ะทุกคน มันต้องไปลองถือได้ อย่างตัว Jupiter Handbag ตัวนี้ค่ะ เขาทำมาถึง 2 ขนาด ตัวที่โมซื้อมาค่ะ น้องจะเป็นไซส์มินิค่ะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งก็คือไซส์ regular นะคะ ดีไซน์ใหม่รอบนี้ค่ะ ทางแบรนด์เนี่ยอยากทำกระเป๋าทรงแนวนอนบ้าง เพราะว่าปกติทุกคนจะเห็นว่า suvimol เนี่ยจะเน้นทำแต่กระเป๋าทรงแนวตั้ง อย่างเช่นตัว Madison เอย Square S เอยนะคะ จะเป็นแนวตั้งทั้งหมด ใบนี้ก็เลยจะเป็นน้องใหม่ที่ทำออกมาตอบโจทย์กระเป๋าที่อยากออกมาเป็นแนวนอนบ้างค่ะ ตัว Jupiter ตัวนี้ค่ะ เขายังคง signature ของ suvimol ได้ค่ะ ก็คือเป็นกระเป๋าที่ต้องตั้งได้ สวยสง่าโชว์หนัง exotic สวยๆ มีความเป็นลูกคุณหนูนะคะ หรือว่าถ้าให้คุณแม่ถือเนี่ยก็จะมีความแบบเป็นคุณนายขึ้นมาอย่างเงี้ย ตัว detail พิเศษของใบนี้ค่ะ คือตัวผนังเนี่ยจะพองออกทำให้มันมีดูลูกเหลี่ยมๆ ดูป้อมๆ น่ารักน่ารักค่ะทุกคน ส่วนตัวหูเนี่ยก็จะเป็นหูที่เป็นงูแบบใหม่ค่ะ แล้วตัวอะไหล่ค่ะก็ถูกปรับเปลี่ยนให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วย ตัวกระเป๋าเนี่ยค่อนข้างจุมากๆ ถูกใจมนุษย์แม่สุดๆ เพราะว่าเป็นกระเป๋าแนวนอนพอเปิดมาหยิบใช้เอาของก็ง่ายค่ะอย่างน้องจูปิเตอร์ใบนี้ค่ะที่โมสสอยมานะเขาก็จะมีแบบหลายแบบด้วยกัน สีคลาสสิกค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 30,000 บาทค่ะ ส่วนสีที่เป็น Limited Color ค่ะ ก็จะอยู่ที่ 40,000 บาท และใครที่อยากได้สีที่มันมีความเป็น metallic แบบโมสนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 4,900 บาท แต่โมสบอกเลยว่าซื้อครั้งเดียวแล้วจบเลย เพราะว่ามันใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืน ถือไปคาเฟ่ก็เก๋ ถือไปรับลูกก็สวยนะคะ ถือออกงานกลางคืนก็ปังนะคะ ออกงานแบบไฮโซได้หมดเลย เพราะว่าเขาตอบโจทย์สุดๆ ต้องบอกว่า suvimol เข้าใจถึงหนังพิเศษ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบและตัดเย็บขั้นสูง จึงทำให้กระเป๋าออกมาปราณีตและเสริมบุคลิกผู้ถือได้ดีอีกด้วยค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยมันถือออกมาแล้วมันถึงสวยจังทั้งที่บางรุ่นเนี่ยมันไม่ได้มีโลโก้ไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำแต่ทำไมมันยังดูสวยอยู่ ความลับสวรรค์ก็คือความปราณีตในการตัดเย็บค่ะ สีเข็มต่างๆ การเดินเส้นด้ายอะไรต่างๆ แบบนี้มีผลทั้งหมดนะคะ ในเรื่องของการที่ทำให้กระเป๋าดูสวยดูแพงจึงทำให้ตัวเทคนิคการตัดเย็บแล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ยส่งผลให้ตัวกระเป๋าเนี่ยมันดูมีราคามีมูลค่า แล้วก็ดูแตกต่างจากของทั่วๆไปค่ะโมสว่า suvimol อ่ะเขาเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มากๆนะคะ ถ้าทุกคนดูเนี่ยจะเห็นว่าโรงงานของเขาเนี่ยตัดเย็บมาได้แบบเนียบแล้วก็ปราณีตมากๆ คืองานเนี่ยระดับสากลเลย ตัวโมสเองเนี่ยเป็นแฟนของกระเป๋า suvimol มากว่า 3 ปีแล้ว แล้วโมสก็ใช้งานเองด้วยโมสถึงกล้าพูดได้เต็มปากแบบนี้ ตัวโมสเองเนี่ยมีแทบจะเรียกได้ว่าเกือบทุกรุ่นนะคะ รุ่นที่พูดไปก่อนหน้านี้ที่บ้านเนี่ยมีเกือบจะครบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้ของแบรนด์ suvimol นะคะ ก็เลยแบบการันตีให้ทุกคนได้แล้วหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าเฮ้ยการตัดเย็บระดับสากลขนาดนี้แน่นอนมันดังมากในต่างประเทศ ถ้าคุณไปที่ตะวันออกกลางนะ คุณพูดถึงแบรนด์ suvimol เขารู้เลย เพราะว่าคุณเชื่อไหมว่านักท่องเที่ยวต่างชาติอ่ะคนที่เป็นแบบตะวันออกกลางอ่ะเขามาเที่ยวที่ประเทศไทยต้องมาซื้อ suvimol นะคะเราไม่ได้ซื้อทีละใบนะซื้อแบบว่าขอรุ่นนี้10สี10ใบ10สี10ใบ นี่คือวิธีการที่เขาซื้อกันจริงๆ แล้วคุณก็คิดเอาละกันว่าถ้าของมันไม่ดีจริงของมันไม่ได้แบบการันตีระดับสากลจริงๆ เขาจะซื้อกันกระหน่ำขนาดนี้ได้ไหม ช่วงนี้เนี่ยโมสถือใบนี้บ่อยมากนะคะ ถือแล้วก็มั่นใจ 360 องศาเลย จะมองจากมุมไหนของกระเป๋าก็สวย จะพกอะไรก็ใส่ได้ครบ แถมดีไซน์โดดเด่นเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเลย ใครกำลังเจอปัญหาแบบโมสนะคะที่อยากจะได้กระเป๋าสักใบที่มันใช้งานได้ตลอดกาลใช้ได้ทุกงานใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนแล้วก็เป็น everyday bag จริงๆ เป็นกระเป๋าที่เป็น feel แบบคนที่เป็น elite จะรู้กันนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่แพงแบบไม่ต้องตะโกน ถ้าคุณชอบคุณภาพในระดับแบรนด์เนมแต่ว่าอยากได้ในราคาที่จับต้องได้ แล้วก็ได้อุดหนุนสนับสนุนคนไทยด้วย อันนี้สำคัญที่สุดนะคะโมสจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้นะคะ คุณก็สามารถไปตามได้เลยนะคะ ที่แบรนด์ suvimol นะคะ อาจจะแคปรูปนี้ไปก็ได้นะคะ แล้วบอกว่าขอดูสีหน่อยว่ามีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวโมสจะต้องออกไปจัดเพิ่มอีกสักใบแล้วมั้งคะเนี่ยป้ายกันขนาดนี้นะคะ แล้วถ้าโมสเจอ item เจ๋งๆอะไรอีก แน่นอนว่าจะเอามาแชร์ให้กับทุกคนในช่องนี้อีกแน่นอนเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย